สวัสดีครับบ่าวเชียงเมืองผีครับ
สวัสดีครับ
คือถามคอยแท้
เอาถามมันค่อยสมดุลกับเพิ่นตัวเนาะ
โอ้ จ้า
ฮู้จักบ่งวดเบิ่งหนึ่งเลขเจ้าถูกน่ะ
รู้จัก
ฮู้จักอยู่บ่
ว่า
เอาเลขเจ้าถูกเด้งวดเบิ่งหนึ่งเนี่ย เอาแฮงแหน่ข้อยบ่ได้ยิน
บางนึงย่อมมาตูดอยากได้อัน40%
งวดเบิ่งหนึ่งนี่ยมมาทูตเอา
40
เลขมาแลกเรา40ดีกรีบ่
เอานี่บางคนถึงนี่นี่
บ่
286 นะ
เอาโชว์นี่ให้แหน่
86 ก็เป็นไห้
โชว์นี่ให้แหน่
อันเดี 286นี่เพิ่นบ่ได้จับคู่28อยู่ในตาราง วิ่ง8 ล่าง
โชว์ พี่โชว์ใส่อันนี้เพีย
แค่เพิ่นเขาฮอดจับคู่พุ่นนี่
เอาโชว์ให้แหน่บัดนี้
จับคู่ใส่6
28แหม
ข้อยไปเรียนเสียงเจ้าอยู่สองคืนพุ่น
นั่นดิ
เพิ่นบ่จับ
ตัวเจ้าบ่จักบ่
เออเพิ่นบ่จับมันเข้าในตารางเด้
จับดีๆอย่าให้พัดลมมันปลิวหลาย
วิ่งล่าง8เนาะ ยอดจริงๆเลย
เจ้าว่ามารับจ้างลกหญ้าเขาให้ข้อยเนาะ เอานี่ครับพ่อพี่น้อง เลขบ่าวเชียงให้นะจับคู่ทั้งล่างนี่มันเป็น82แต่ว่าตัวเน้นบ่ถูกแล้วครับพี่น้อง เน้น62กับ68
28มันบ่จับ
28มันบ่วงใส่กัน งวดนี้ได้ไปฝันแล้วบ่
ฝันแล้ว
ฝันแต่คืนใด
อืมเมื่อคืน
ฝันได้เลขได้เบอร์แล้วไป
ครับ
ได้แล้วบ่
แล้ว
ได้แล้วเขียนให้ FC เฮาเบิ่งแหน่ เอากระดาษมาใจบุญ
ดูเจ็บท้อง งวดนี้เพิ่นเอาหยังมาแลกเนาะบ่าวเสี่ยง สงสัยเพิ่นบ่อยากได้เอ็มร้อยแล้วเพิ่นอยากได้
เดี๋ยว
เดี๋ยว
วันที่เท่าไหร่บัดนี้
เลขออกวันที่เท่าไหร่
1 กันยา ตรงตรงกับวันอาทิตย์เด้อจ้ามื้องวดหน้านี่
1 กันยา ออกตรงกับวันอาทิตย์ เดี๋ยว ปีนี้ออกพรรษาแล้วไปเป็นคอนวอยข่อยแหน่เด้อ
ครับ
ข่อยให้อยู่มื้อละ500อยู่
คนผู้ใดให้มีเบียร์มาซอกๆไว้
เอาครับพ่อพี่น้องครับผมเบ้าเสี่ยงกับกำลังสิเขียนตัวเลขตัวเบอร์ให้ครับบางหนึงกะ
ลืมเอาน้ำมาให้
เพื่อให้มันเสถียรกับการสัมภาษณ์ครับผมไปเรียนเสียงเพิ่นอยู่ 2-3 มื้อพุ่นเด้ครับ
ลืมเอาไป
ไปเรียนเสียงไปลองหัดเรียนเสียง ว่าบ่าวเสียงนี่เว้าจังไดจังซี่นะครับก็เลยเอามาเว้าลองเบิ่งเป็นไดพ่อพี่น้องคือบ่คือเสียงเราบ่ คันบ่เฮ็ดเสียงจังซี่เห็นเลขบ่ใครถูก นะ ความหมายน่ะก็เลยเอาเฮ็ดเสียงสิโอ้ตรงสือเรางามอีดีเอา
เนาะ
กำลังสิซูมให้เบิ่งจังหน่อย
เสียงดีงามงาม โอ้เราเป็นนักบวชบ่ตะกี้
เอ้ย มาหาตัวนี้บ่ฮู้จักบ่
โอ้เป็นพ่อแม่
มาหาตัวนี้ถ้าสิถามเรื่องพวกธรรมะนะว่าโกวาทบ่ว่าอีหยังนี่ ละเอียดยิบนี่
ตอนที่เราว่าอุตบะอิหยังก็
ห้วยจักละปาคิตตี โอปาติกะบ่
โอปติกา
งวดนี้ ยมทูตบ่มาให้เลขนี่ได้เลขมาจังไดงวดนี้
เลขฝัน
ฮะ
เลขฝัน
เลขฝัน
ครับ
เลขฝัน
ฝันกะยมมาถูกหลังมาให้คือเก่าทุกเทื่อ
เดี๋ยว ให้ว่า บ่าวเสี่ยงนี่พญานาคคุ้มครองบ่ธรรมดา ไปทางไหนต้องระมัดระวังไว้ได้อมลูกแก้วไว้ครับพ่อพี่น้องครับเพื่อเป็นความปลอดภัยของเพิ่น ไปหันมานี่ต้องอมลูกแก้วไว้ <coughs> ให้มาสายพญานาคโดยตรงเลยวันต่อไปค่อยอมลูกแก้วอมจักลูกอยู่ในหัน
หลายลูกก็
นะ
หลายลูก
แน่บาดนี้มันธรรมดาจักลูกทั้งหมดได้นับบ่
ไหลลง
บ่ได้นับ
อย่าค่ายออกมาเด้ออย่าค่ายออกมาน้ำลายมันเป็นอย่าง นั่นเอาเขียนเลยบาดนี้บ่รบกวนแล้ว
เอาละครับตอนนี้ บ่าวซีกำลังเขียนเลขให้นะครับ เลขก็จะมาจากเลขความฝันแล้วก็ เป็นเลขกำลังวันนะครับ ตอนนี้กำลังจับคู่นะครับชุดนี้ก็คือชุดบนนะครับ ชุดเลขบน ส่วนเลขล่างก็จะได้ไปพร้อมกันวันนี้เลยนะครับงวดที่แล้วก็เข้า82นะครับ FC ครับ
โอ้ก็อยากเข้าแต่น้องบัด
เดี๋ยวเรากำลังใส่สมาธิ
บ่าวเสี่ยงนี่ก็บ่แม่นไผดอกพี่น้องก็ซ้ำน้องซ้ำนุ่งผู้หนึง ลูกในบ้านวานในสวนนี่แหละ ลางคนถามว่าเป็นหยังคือบ่ไปสัมภาษณ์ผู้อื่นเป็นหยังคือไปสัมภาษณ์บ่าวเซียงว่าซั่น ผมเคยได้โชคได้ชัยนำเพิ่นเพิ่นเคยให้โชคให้ชัยผมเคยได้โชคได้หมานนำเพิ่น ฉะนั้นแล้วคนเฮาบ่คือกันเด้อผมเคยได้โชคได้ชัยนำ คนลักษณะนี้ผมก็มาเอานำจังซี่ล่ะพอให้พี่น้องท่านใดชอบก็ค่อยจัดบ่ถ้าขัดก็ผ่านไปซั่นตัว เนาะมันมักไผมักมันแต่ว่ากะโอ้มีผู้เบิ่งแสนกว่าอยู่ที่คลิปนั่นก็ได้ เลขเข้าจ้อยละแหม
อืมแม่นค่ะ
งวดนั้น บ่าวเชียง โอ้ยควนแต่น้ำบัดนี้ดังไฟหนึ่งเข้าติ เดี๋ยวที่ให้เบิ่งสวยๆบัดนั้นเดี๋ยวให้เพิ่นเขียนจักก่อนพี่น้อง
เลขวิ่งเอาบ่
โอ้ยเอาเบิดล่ะเนาะ
เอาตัวเนาะ มันนึงวิ่งแปดล่าง
เอาฮอดเทิงเลขวิ่งเลขแล่นล่ะเนาะ
ว่าเลขวิ่งเล่าเนี่ยบ่ผาดอีหลีเด้วิ่งล่าง
โอ้เลขวิ่งบ่เคยพลาดนะบ่าวเชียงเมืองผี
มันนึงก็วิ่งล่างแปดเนาะ งวดก่อนก็วิ่งล่างสี่
เอาได้ไป
แล้วครับ
แล้วล่ะบ่เอาตัวเน้นตัวหยังท่านเน้นบ่สิเน้นเลยไป เน้นกับวงกลมไว้เลย
อุ้ย 588
ขีดเส้นใต้ไว้เลยนะเจึกเจึกไปโลดโดดไอ้สีนั่น
เน้น58
เน้น58เนาะ
อืม
นั่นขีดเส้นใต้ไว้พร้อม
คุณอ่ะ
นั่นดอกจันไว้พร้อมเอาบัดนี้จับอันนั้นบัดนี้จับขึ้นโชว์ให้ FC เฮาตัว โอ้ย FC มีผู้ใดได้โชคได้ชัยนำบ่เนาะนำบ่าวเชียงเมืองผีบ่เนาะพี่น้องเอ้ย คันผู้ใดได้โชค
เอาแง้นกันจักหน่อยจ้า แง้นไหมเงยหน้าโอเค
คันผู้ใดได้โชคได้ชัยนำบ่าวเชียงเมืองผีกะ ก็ดีอกดีใจนำครับพ่อแม่พี่น้องครับผมจังซี่ละผมมาทายจังซี่คาเทียเลขเพิ่นเข้าเพิ่นก็พอได้แบ่งเพิ่นใส่เพิ่นสอยค่า น้ำชากาแฟค่าอีหยังนะครับอาจสิบ่หลายบาทหลายตังค์ดอก แล้วแต่ FC เพิ่นนั่นจังได บางคนก็ฝากมาอยู่ บางคนก็
เอาไง
เพิ่นก็บ่ได้ฝากมาเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นน้ำจิตน้ำใจแต่คนบ่บอกเลขเฮาก็ให้อยู่ดอกให้ท่านก็ได้
แม่นค่ะ
อันนี้เพิ่นบอกเลขถูกเฮาก็ ที่ถือกน้ำเพิ่นบ่ถือกน้ำเพิ่นก็ให้เพิ่นใส่อยู่เพราะปานนั้นลางเทื่อก็ใส่เพิ่นลกหญ้าเขาเพราะเพิ่นได้ใส่ได้สอยไปฮะสำหรับตัวเลขกันนี้เด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับผมแคปจอไว้นะครับเป็นตัวอย่างบางตอนไปเลย แคปจอไว้
วิ่งล่างหาบ่จ้าบ่าวเซียง
ครับ
ชอบก็จัดขัดก็ผ่านไปเลยครับผมงวดที่แล้วเข้า28เด้อพ่อพี่น้องให้สังเกตดีๆสำหรับเลขเบาเที่ยงบ่ธรรมดาวันต่อไป
แคปหน้าจอ
เอา
งวดนี้เพิ่นอยากได้หยังบ่ค่ะบ่าวเซียง
ยมทูตอยากได้หยังบ่งวดนี่
ยัง
ยังบ่ว่าบ่
ครับ
โอ้ยังบ่ได้ว่าเพราะต้นงวดอยู่
โอ้เดี๋ยวคันยมทูตว่าแล้ว ไปเว้าสู่ฟังหน่อยเด้อ เอาระยะเวลาก็ผ่านไป10 นาทีแล้วตอนนี้ครับผมก็ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้น มาฮอดจนจบครับพี่น้องครับผมจะไหนก็ให้มีโชคมีชัยในงวดต่อไปนี่ก็คืองวดวันที่1 กันยายน2567เด้อครับพี่น้องครับผมกันชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้
กันยา
เพื่อสิบ่พลาดจากคลิปเด็ดๆคลิปดังๆคลิป แนวทางตัวเลขจากทางทีมงานของเฮานะครับ ก็หวังว่า FC ทุกท่านจะโชคดี งวดที่จะถึงนี้นะครับเดี๋ยวต่อไปนี่แอดก็จะได้จ้างบ่าวเชียงไปลกหญ้าเข่าให้จะได้บัด ถ่ายคลิปแล้วจ้างไปลกหญ้าเข่าให้เอ้าจะได้กระโชกมันทุกคู่ทุกคนครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องครับผมสวัสดีครับ